JK โนขอนำเสนอบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่ทำเลดีให้ชมนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะตัวบ้านหลังใหญ่ค่ะทุกท่าน พื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ แปลงนี้พื้นที่ขนาด 135 ตารางวานะคะ พร้อมบ้าน 1 หลังนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว ราคาเหมาแปลง 1,890,000 บาทค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียน ตั้งอยู่ในอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะ อยู่ใกล้ตลาดท่าใหม่ด้วยค่ะ ทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะ บรรยากาศของบนพื้นที่นะคะ ไม่แออัดไม่พลุกพล่านค่ะ อยู่อาศัยสบายสงบสะดวกนะคะ สนใจสามารถนัดชมพื้นที่แปลงจริงได้ค่ะ หรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติม ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านติดต่อโทรคุยโดยตรงจากผู้ขาย เพื่อคุยรายละเอียดติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ JK โนเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ